สวัสดีผมเกมจะมาเล่นเกม Arena Breakout ให้ดูนะครับ เล่นฝั่งของทหารรับจ้าง map ก็จะมีแค่นี้แหละ ไม่เยอะ แล้วก็เราก็เลือกเป็น ปฏิบัติการยุทธวิธีพื้นที่ไร่ เซตที่เอาไปก็แค่นี้แหละ อย่าไปเยอะเลย นะแล้วเราก็เอากระเป๋าใหญ่ๆไปสักอันหนึ่ง เอาไว้ฟาร์มของมูลค่าไม่ถึงหมื่น ไปลงไปเล่น เปิดค่า ping ต่ำเท่านั้นกด นะปืนเราไปหาเอาข้างในนะครับ เราก็ใช้ปืนพก น่าจะชื่ออะไรนะ M9 เหรอ ไม่ใช่ M9 อะไรวะ อะไร11911อะนะสีออกทองทอง หรือมันเก่ายังไงไม่รู้ นะเราจะมาดูว่าเราหาห้องเจอไหม จะเจอไหม ไม่เจอไปเฮ้ย ตีมันจะเล่น4คนลงไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เลือกมาคนเดียว ไม่เชิงว่าเลือกมาคนเดียวเราเลือก อะไรวะไปค่าปิงต่ำ นะ มันก็เลยแบบว่าไม่มีใครปิงต่ำเท่าเราได้แล้ว เราก็ไปเดียวซะ อันนี้นี่เล่นไม่เอาอะไรเลยนะ แบบเล่นไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ ไม่ใช่ ให้ลงมาเล่นให้มันดูเฉยว่าฟาร์มคงฟาร์มของตอนบวกก็แล้วแต่เราจะเจอใครนะครับ ส่วนใหญ่คนนี่จะเจอยาก มันก็ไม่เจอยากหรอก มันเจอ50-50โอกาส ก็มีแหละ ก็50-50เลยกำลังดี นะครับ จากการเจอคน เราก็มาด่านพื้นที่ไร่ของมันก็จะไม่ค่อยมีฟาร์มแล้ว ถ้าอยากฟาร์มจริงๆก็ต้องเป็นคนหรือไม่ก็ ประตูที่เป็นประตูล็อก โอ้โหแรก หวานเจี๊ยบเลย เราเกิดฝั่งนี้ใช่ไหม ทางออกก็จะอยู่ฝั่งนู้น เราจะเลือกทางออกไว้ก่อน ส่วนใหญ่ถ้าจะเอาลั่น ถ้าจะฟาร์มก็ฟาร์มจากบ้านพักไปนู่นไปนี่ไปนั่น แต่ส่วนใหญ่ตรง โมเทลมันจะแบบ ค่อนข้างเดือดหน่อย เป็นที่ที่ฟาร์มดีที่สุดและเจอตีนเยอะที่สุดนะ เราก็มาเริ่มฟาร์มข้างๆก่อน อย่างช้าๆ เปิดประตูไป เปิดสิ เปิดตู้เย็นมีอะไรกิน มีกระเป๋าอย่างนี้ควรเปิดดูนะเผื่อมีอะไรดีๆ อย่างสบู่กับไอ้เนี่ย สกรูเหรอ ดีจริงๆ ไม่มีอะไรฟาร์ม ราคา 3,000 ไปขายก็ได้นะ แต่เราไม่เอา นี่ไอ้นี่ฟาร์มได้นะ เผื่อเจอของดี พวกอะไรที่มันดีๆอ่ะ นั่นแหละแล้วก็กดฟาร์มไปเจออะไร แต่ละรอบจะไม่เหมือนกันนะครับ ของที่ drop มันสุ่มแบบ 300% ไป สกิลแล้วนะ พยายามเอาแม็กกระสุนเต็มไว้ก่อน จับแม็กไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ ดูก่อน มีใส่ยงบาไว้เสมอ ถึงแล้วเหรอวะโมเทล ยังไม่ถึง บ้านพักก็เดือดนะครับ แวะมาหาปืนแถวนี้ก่อน ตรงนี้มันจะมี ศัตรูดักอยู่ ไม่ใช่ศัตรูมันเป็นบอท เฮ้ย ไปไหนหมดวะ ทั้งคนทั้งบอทหายหมด แม็ก M9 ที่ไม่มีประโยชน์ นี่เอาไป เหมือนจะแลกของได้ ส่วนใหญ่เสื้อผ้าชุดจำสูตรอะไรอย่างนี้มันจะมีกุญแจนะครับ แต่ที่เห็นอยู่มันก็ไม่มีเลย ห้องล็อก ใส่แทน แล้วก็ใส่ มีคนมา มาแล้ววะ เฮ้ย ทำอะไรเองเนี่ย เดี๋ยวกระสุนจะหมดแล้วเฮ้ย ว้ากระสุนหมด นี่มันยิงที่หัวนะครับ เป็นบอทแล้ว กระสุนครับ เอาปืนมันมา เฮ้ย มีสโคปด้วย ก่อน มันไม่มีนะสโคป ลูกซองปืนนี้แรงนะครับ คุณอย่าประมาท โบ้งเดียวไปเลยนะ ดื่มน้ำแป๊บ ไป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  เช็คแมป ใช้แนว ของ ต้นไม้บังตัวเราไว้นะครับ ห้ามถือมีดวิ่งก็ได้ แต่มันก็เสีย stamina เท่ากันนะ วิธี ทำให้ stamina มันโอเคก็ นอน จะได้เร็วขึ้นครับ อุ้ย เห่าเพื่อ ไหนก็ไหนๆแล้วออกโชว์เดียว ให้มันจบเป็นขั้นๆไป ก็จะมีข้างหน้านี้ให้ฟาร์มอีกนะครับ แต่ เพื่อสะดวกต่อการแบบว่า เอ้ย เรา เบื้องต้นเรามาฟาร์มนิดนึงนิดหน่อย อร่อยนิดนิดโอ้ยแหลกแหลกจัด นะครับ เราก็จะ ทำการออกแม่งเลย ถ้าในโรงแรมไม่มีใครก็จะฟาร์มอยู่นะ ตึม มีว่ะเยอะด้วย ข้างนอก ถ้าเป็นแบบเราพอสู้ได้ครับ เฮ้ยเยอะไปเยอะไป เฮ้ยเยอะไป สามตัวบ้าหรือเปล่า ทำการรักษาโดยการพันผ้านะครับไม่ให้เลือด เราจะหมดตัวกับกระสุนมันปักอยู่ใน แขนซ้ายเราเราต้องดึงออก ปึ๊บ อึ๊บ เปิดเปิดเปิด มีแต่เกลือ ไปตรงพยาบาลหน่อย ออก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  ตรงนี้จะเจอ ส้งติงได้ เพราะฉะนั้นระวังนะครับ บอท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  ว้ายอย่าให้ stamina หมดนะครับ งั้นค่า stamina มันจะวิ่งช้า ไม่ใช่ ค่า stamina มันจะขึ้นช้า นี่เริ่มต้นก็เล่นประมาณนี้แหละนะ จะไปหิวของ มาก็มาใช้เนี่ยแหละ แต่ก็กิจกรรมมันเยอะ มันมีให้อะไรเยอะแยะอยู่แล้ว ไอ้ตรงนี้ก็ฟาร์มได้นะครับ ตึกข้างหน้าตรง ทิศ 20 สมบูรณ์แบบไป ที่ผลลัพธ์กันดีกว่า เนี่ยมันก็จะบอกเส้นทางที่เราไป ไหนตัวไหน ว่าเรายิงคนเหรอ ไม่น่าใช่คน เนี่ยมูลค่าทรัพย์สินที่หยิบมาได้ก็ 20,000 นะครับ อวดไหมอวดไหมไม่ต้องอวดหรอก ครับเราก็ได้ของมาก็เอาไปขายไปอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยของเก็บก็เก็บ ไว้ดีๆนะ คืออันไหนไม่ใช้ว่าขายทิ้งไปก็ได้ มันดีกว่าเราเก็บอะไรที่มันมีประโยชน์เนี่ยแม็ก พวกนี้นะครับระเบิดก็ไม่ต้องมีเยอะหรอก นี่แล้วก็กดตรงนี้จัดระเบียบด่วนได้ ของมันก็จะไปอยู่รวมๆกันเป็นหลักเป็นแหลกนะครับก็ตามนี้นะครับของที่มาได้ก็ ประมาณนี้ นะ ปึ๊บ ถ้าเราอยากลงต่อก็ตามนี้แหละนะก็ไปโหลดมาเล่นซะถ้าอยากเล่นอะไรที่มัน ตื่นเต้น ยิงไม่ยิงก็แล้วแต่ นะเก็บของเก็บฟาร์มอะไรอยากยิงนิดหน่อยก็จัดไปเน้นที่หัวนะครับเพื่อบรรเทาอาการปวดหัว